ไงอะพ่อ
เฮ้ย
เข้าเหรอ
ไม่อยากจะเชื่อ โคตรเข้ากันเลย อีโน่ เอายาดองเหล้าแสงสว่างตาข้างข้าวให้พ่อ <laughs> ตาข้างข้าวให้พ่อขวดนี่
เป็นบ้าเลย
<laughs> เอาเป็น
หลับ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
อ๋อเหรอ
ลูกทุ่ง
ผมส่งอะไรนี่ อะไรอะท่าอะไรอะ
องศาเนี้ยเด็กเล้าเขาบอกว่าใช้ได้
โอ้โหทุเรศเด็กเล้าที่ไหนอะ
เล้าไก่ วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปอยู่บ้านกันปลาร้าไดเอท เดี๋ยวจะทำสเต็กแดกกับปลาร้าครับผมเป็นเนื้อไดเอทวันนี้เรามีอยู่2ชิ้นชิ้นนี้เนี่ย110วันกับชิ้นนี้85วันแต่วันนี้คุณต้อยเขาก็มีอะไรมานำเสนอ มาเป็นไห มาเป็นแบบว่า
ริบบิ้นมาเลย
โอ้โหเป็นโหลยาดองมาเชียเอา
ขอเปิดฝาหนะครับ
ไฟฟ้า ทำไม
<laughs> มีปลาร้าแม่เธอใช่ไหม
ใช่
<laughs> เธอเปิดเอง
ทุเรศ
เอาไป
เดี๋ยวจะไม่ต้มให้กินเลยนะ
กินมาดามหอมชื่นใจเลยละมึงโอ้โหดูฮะ <laughs> ไม่ต้องหันมาทางนี้ก็ได้เอาปิดก่อนปิดก่อนเอาวันนี้เราจะไม่ได้มีแค่เนื้อไดเอทนะครับเราจะมีหมูปลาร้ามาด้วยเอาหมูมาหมูโอ้นี่
หมูมา
ปิดฝาแน่นยังเนี่ย <laughs> ทำไมกินมันโชยขนาดนี้เนี่ย
ทำไมนิสัยไม่ดีอ่ะ
ที่ใส่ไม่ดียังไงล่ะเอานี่มีหมูปลาร้าด้วยเฮ้ย
หมู
วันนี้ทั้งหมูทั้งเนื้อเลยเอาอันแรกเลยเดี๋ยวจะย่างเนื้อกันก่อนเอาเข้าไป
มา
นะ นี่เราก็เตรียมไว้แล้วนะครับเข้าไปเลยแล้วก็เดี๋ยวหมูตามไป เดี๋ยวระหว่างนี้ฉันจะกินน้ำผึ้งเนี่ยน้ำผึ้งเนี่ยดูพระจันทร์
สีทำไมมันเข้มจัง
อ้าวเนี่ยน้ำผึ้งผสมน้ำลำไย โอ้โห อ้าวมีเครื่องอะไรบ้าง
มีข่าตะไคร้กระเทียมหอมแดงคั่วแล้ว
คั่วแล้ว
ค่ะ
นั่นอะไรฮะ
น้ำตาลขามเปียกพริกป่น
มาเป็นปิ่นโตเลยอันนี้มันเหมือนเป็นปลาร้าแบบไหนนะปลา
ปลาร้าเครื่อง
ร้าทรงเครื่องใช่ไหมเอามาทำให้มันสุกถูกไหมฮะ
ค่ะใช่ ก็แล้วแต่บางคนก็กินสุกกินดิบ
โอ้ดูสีเนื้อดิครับ โอ้ยอะไรอะเธอ
ไม่ตกใจ
นี่ปลาอะไรอะ
ปลาสร้อยปลาซิว
ปลาซิวปลาสร้อย สีสวยจังแฮะ
หอมหอม
แม่เครื่องปั่นเธอนี่มีเอเวอเรสต์ด้วยเหรอ
ทำไรอ่ะ
กินน้ำผึ้ง ใส่ปลาร้ากับเครื่อง
ค่ะ
สมุนไพรเนี่ยนะ
อ่าฮะ เรานี่มัน
อ้าวเนื้อฉันได้ที่แล้วนี่เนื้อปลาร้าไดเอทนี่นะฮะได้เนื้อแล้วเราก็ จะมาพักให้มันความจุยซี่มันกลับคืนมาสู่ที่เนื้อนะอันนี้เราก็ เธอให้ฉันพูดก่อนแล้วค่อยปั่นได้ไหม <laughs> เอ๊ะวันนี้ทำไมมันรั่วๆจังวะ หมูเข้าไป ปั่นแล้วกลิ่นยังมาเลยเฮ้ย
พี่อะทำไม
มันหอม
เสร็จแล้ว
โอ้ อันนี้เราก็ต้องมาปรุงสุกใช่ไหมอุ้ยแต่ว่า <laughs> อะไร อันนี้ใส่มะนาวให้พี่แล้วใช่ไหมดีมากเลย <laughs> สงสัยกูจะถ่ายไม่จบคลิปเบาหวานขึ้นก่อน <laughs> อะไร
ทำไมหน้าแดงอ่ะหน้าเธอเปลี่ยนไปอ่ะ
ร้อน
อ๋อ
เล่นกล้องอยู่
ทำไมตาแข็งจังเลยอ่ะ
หอมอ่ะตอนนี้มันหอมแล้วนะ
หอมหรือเหม็น
หอม อ่ะน้ำผึ้งไหม น้ำผึ้ง ใส่น้ำมะนาวแล้ว
น้ำผึ้งอะไรหน้าแดงเป็นอันนี้เลยอ่ะโอ้โหนี่ก็เทมาสักคนละครึ่งได้ไหม
ไม่กลัวอยู่แล้ว โอ้
บอกคนละครึ่ง
อ้าว
โอ้
เห็นไหม อันนี้ไม่ใช่คนละครึ่งนะนั่นดู เห็นไหมใครกินแล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอฉันก็เสร็จแล้วปกติเนี่ยหมูปลาร้าเนื้อปลาร้าเนี่ยเขาก็ต้อง เสียบไม้ด้วยใช่ไหม
อ่าฮะ
จะเสียบไม้ นี่
อือหือ
ไดเอทปลาร้าปลาร้าไดเอทเดี๋ยวหมูใกล้จะ ไหม้แล้ว เดี๋ยวเคลียร์หมูก่อน นี่เราก็ได้แล้ว
เราเก็บ
ปลาร้าไดเอท
เราได้ยินเสียงเธอท้องร้องอ่ะ
ใช่ ปลาร้าไดเอทอ้าวไหนเอาขอลองแบบว่าลองกับผักก่อนผักเปล่าๆก่อน นะฮะ
โอ้ย
เอาลองกับเนื้อไดเอทดูนะฮะว่า เวลาแดกเข้าไปแล้วนี่มันจะเข้ากันไหมเอา
อืม ไงอะพ่อ
เฮ้ย
เข้าเหรอ
ไม่อยากจะเชื่อ โคตรเข้ากันเลย ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้ร้อน
ร้อนแปลว่าอะไร อร่อยมากเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ
ฉันสงสารไดเอทอะ
ปลาร้าไดเอท เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้กินปลาร้าไดเอท นี่แบบนี้ก็ได้
ผักชีเข้าไป
นี่เลย
มันตัดกับความไอ้นี่เนาะ ของมันอะ
อร่อยมาก ไม่น่าเชื่อเข้ากันจริงลองกินหมูปลาร้าดูสิ
เธอจะกินเลยเหรอ
อ้าวแล้วจะรออะไรล่ะ
มันใหญ่มากเลยนะ เผลอไม่ได้เลย
ไม่มีคำว่าใหญ่สำหรับหม่อมถนัดแดกครับผม นี่ มันต้องอย่างนี้
โอ้โหก็
นี่ครับเอาแดกเข้าไป อร่อยมาก
ว้าย ใหญ่มาก
อร่อยจริง
เขากินเอง มันใหญ่อะ
สุดยอดเลยเอเวอเรสต์มาก
เขาจะกินเองอะ อายเขา
ลองถือ ระหว่างหมูกับเนื้ออะไรอร่อยกว่า
ก็ชอบเนื้อ
ใช่
มันเข้ากัน
เนื้อไดเอทนี่ เหมือนถูกถลกอย่างไม่น่าเชื่อ
ตอนแรกฉันก็สงสารเนื้อไดเอทอยู่
แดกก็เสียเนื้อเลย <laughs> โอ้ perfect
แต่เนื้ออร่อยอะ เหมือนป้าขายผักยังไงไม่รู้เลยอะเธออะ
ทำไมเหรอ
ผมอะ ตาตั้งอีกอะ
ไป ปิดคลิปแสงจะหมดแล้ว เดี๋ยวไปซดน้ำผึ้งต่อ บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ยังกระทูน่าเนี่ย
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก